สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เรามาวิเคราะห์เกมบิ๊กแมตช์ของฝรั่งเศสลีกเอิง คู่ที่แฟนบอลทั่วโลกจับตามองตลอด นั่นก็คือโอลิมปิกมาร์กเซย์เปิดบ้านรับการมาเยือนของปารีสแซงต์แชร์กแมงแข่งขันกันในเวลาตี 1:45 ตามเวลาประเทศไทย เริ่มจากเจ้าบ้านมาร์กเซย์ผลงานในลีกถือว่าทำได้ดีพอสมควร โดยเฉพาะเกมในถิ่นตนเองที่มีเสียงเชียร์จากแฟนบอลหนุนหลัง จุดแข็งของพวกเขาคือเกมรุกที่มีความเร็ว และการเข้าทำจากด้านข้าง แต่สิ่งที่น่ากังวลคือแนวรับที่ยังเสียประตูง่าย โดยเฉพาะเวลาเจอกับทีมใหญ่ มักจะมีช่องโหว่ให้โดนลงโทษอยู่เสมอ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนปารีสแซงต์แชร์กแมง มาตรฐานของพวกเขายังเหนือกว่ามาร์กเซย์ค่อนข้างชัด แม้จะมีบางเกมที่สะดุดแต่ด้วยคุณภาพนักเตะระดับซูเปอร์สตาร์ ทั้งเกมรุกและแดนกลางที่ครองบอลได้ดีทำให้พวกเขามีโอกาสเข้าทำมากกว่า จุดเด่นคือการเข้าทำที่หลากหลาย ทั้งการยิงไกล การเจาะพื้นที่แคบ รวมถึงเกมสวนกลับที่เฉียบคม หากดูจากสถิติการเจอกันที่ผ่านมาต้องบอกว่า ปารีสถือไพ่เหนือกว่า อย่างชัดเจน เพราะชนะมาร์กเซย์ได้หลายครั้งต่อเนื่องในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เกมล่าสุดที่พบกัน ปารีสก็ยังคงเก็บชัยได้อย่างมั่นใจ เรื่องของแท็กติกคาดว่ามาร์กเซจะเน้นเกมรับและสวนกลับ หวังใช้ความได้เปรียบในบ้านบีบให้ปารีสเล่นลำบาก แต่ด้วยศักยภาพนักเตะและคุณภาพในพื้นที่สุดท้าย ต้องบอกว่าปารีสยังดูครบเครื่องกว่า และมีโอกาสจบสกอร์ได้มากกว่า ดังนั้นเกมนี้หากมองในภาพรวม ไม่ว่าจะเป็นฟอร์มการเล่น ศักยภาพนักเตะ และ Head to Head ที่ผ่านมา ปารีสยังดูเหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัด เชื่อว่าเกมนี้แม้อาจจะไม่ง่าย แต่สุดท้ายปารีสยังมีดีพอที่จะเก็บ 3 คะแนนกลับออกมาได้ แอคอาเซสรุปมุมเชียร์ เกมนี้เชียร์ไปที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงมีโอกาสบุกมาคว้าชัยชนะเหนือมาร์กเซได้อีกครั้ง
Pain, I'm lost, I'm lost beyond repair. I'm still calling out your name. まだ終われないこの痛みと Tears keep burning in my eyes. 心がちぎれるまで I can't let you go, you know. 君の記憶から逃げれない。あの日もし選び直せるなら、運命さえ壊して君を抱きしめたい。全てを捨てても I'm still calling out your name. まだ終われ。